สวัสดีเพื่อนๆชาวอาริโอทุกคนนะคะ วันนี้พี่นิกกี้จะพามาดู ต้นไม้นะคะ เจ้าอาริโอที่พี่นิกกี้ตัดรากเปลี่ยนดินแล้วก็ รากที่มันเปลี่ยนดินแล้วเนี่ยโขดของเขาเนี่ยก็คือสามารถที่จะแทงรากได้แล้ว ดูว่าลักษณะของมันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดู ต้นแรกกันเลย นี่นะคะทุกคนจะให้ดูอันนี้เป็นตัว Ariocarpus cauliflower นะคะ สังเกตง่ายๆนะทุกคนก็คือ มันจะมีความเขียวอ่อน ตรงโคนใบ ตรงนี้ นะคะ ถ้าดูแบบ top view แบบนี้ค่ะ จะเห็นได้ชัดว่า เหมือนมัน จะเรียกว่า ใบเก่าแต่ว่าแทงใบออกมาใหม่ นั่นเองก็คือแตก ตรงโคนออกมา มันจะมีลักษณะที่เป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ให้ดูใกล้ๆ แล้วก็จะมีอย่างต้นนี้นะคะ ตัวนี้จะอาจจะยังมองไม่ชัดเพราะว่า เขา สีเขียวเลยแต่ตัว cauliflower เนี่ยจะมองชัดแล้วก็เดี๋ยวนิกกี้จะไล่ให้ดู หลายๆต้นเนาะ ตัวนี้เป็น Super Godzilla นะคะ ตัวนี้ ยัง เขาเรียกว่ารากยังเดินไม่เต็มที่แต่จะให้ดูวิธีการสังเกตว่าสังเกตยังไง ตอนแรกค่ะตอนตัดรากเปลี่ยนดินต้นนี้จะเหี่ยวทั้งต้นเลย ตรงนี้ค่ะตรงนี้ก็จะเหี่ยว ใบนี้ก็เหี่ยวใบนี้ก็เหี่ยวแต่ตอนนี้ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะคะ ใบนี้จะตึงแล้ว ใบนี้จะยังเริ่มเหี่ยวๆอยู่เนี่ยนะคะ แล้วก็ตรงยอดเนี่ยค่ะ ใบตรงยอดเนี่ยจะเริ่มตึงแล้ว ก็จะมีเหี่ยวแค่ ส่วนตรงกลางๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสังเกตว่าไม้เราเนี่ยตัดรากเปลี่ยนดินแล้วเนี่ยยอดเดินหรือเปล่านะคะ ยอดเดินหรือรากเดินนั่นเองนะคะคือถ้ารากมันโตยอดมันก็จะแบบแตกอ่อนๆให้เห็นแบบนี้ค่ะทุกคน ซึ่งไม้แบบนี้ถ้าสมมุติผ่านไป1ปีหรืออะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยเห็นความอ่อนๆแบบนี้ เราอาจจะต้องนำกลับมาตัดรากเปลี่ยนดินใหม่นะคะเนี่ยทุกคนเห็นไหม อันนี้มันยอดมันอ่อนมากก็ต้องดูแบบนี้ เดี๋ยวหาต้นชัดๆ ต้นนี้ก็จะเป็นเขียวเข้มแต่ก็ น่าจะมองชัดอยู่นะคะ ไม้กลุ่มนี้เป็นไม้ใหญ่ที่นิกกี้ตัดรากเปลี่ยนดินแล้วประมาณเดือนถึงเดือนกว่าๆ พอเห็นไหมคะ ในความยอดเดิน เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น วิธีการสังเกตยอดเดิน เพราะว่าไม้เนี่ยรากออกแล้วเนี่ย ก็จะเป็นฟิลนี้นะ นี่อะค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยมันจะมีความเขียวๆแบบนี้ นี่ต้นนี้เมื่อกี้ที่แบบ แพนกล้องไปไม่ถึงนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเห็น พอเอานิ้วไปชี้แล้วสีมันภาพมันเบลอเนาะ นี่ คนเห็นอยู่เนาะคะ อันนี้ก็เป็นไม้ทั่วไป เนี่ย เห็นความยอดเดินของมันเลย ต้นนี้ที่บอกว่าเริ่มเดินก็จะประมาณนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยคือเริ่มมีความยอดเดิน นี่ มีความยอดเดิน เขียวอ่อนๆนะคะ แล้วยอดไม่เดินเป็นยังไง นี่ค่ะ อันนี้ก็ยังอยู่ข้างล่างอยู่ แต่อันเนี้ย ต้องบอกก่อนว่าไม้ไม่ได้เป็นราสนิมหรือเป็นอะไรนะคะ คือเหตุเกิดจาก คนงานเอายาฆ่าหญ้าไปฉีด มันก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ เพื่อไม่อยากให้ทุกคน คิดว่ามันเป็น เอ๊ะ มันเป็นราสนิมลงชื้นเกินไปหรือเปล่า มีคำถาม นิกกี้ตอบไว้ให้เลยค่ะว่า เขา โดนยาฆ่าหญ้าค่ะ ถามว่าเสียใจไหมเสียใจ แต่ก็ ไม่อยากคิดอะไรมาก มันเกิดขึ้นไปแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ นี่คือตัดรากแล้วยอดไม่เดิน กลุ่มนี้อาจจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้เท่าไหร่ พอมันยอดไม่เดินนะ นิกกี้ก็ ไม่อยากเอามันขึ้นไปไว้บนโต๊ะ ก็เลยเอาไว้ตรงนี้ เพราะว่า ถ้าไม้ที่ราก ยังไม่งอก ยอดยังไม่เดินออกมาเนี่ย แล้วเราเอาขึ้นไปอยู่กับ ความร้อนใช่ไหมคะ มันก็คือเป็นการ ไล่ความชื้นหรือไล่น้ำออกจากต้น ก็คือทำให้เขา เหมือนกับว่าแบบเหี่ยว แล้วก็เหมือนกับจะตายจะแห้งได้เร็วขึ้น แต่แบบเราเอาไว้แบบเนี้ยเขาโดนความร้อนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีลม ซึ่งพระอาทิตย์มันขึ้น มองไม่เห็น พระอาทิตย์อยู่ตรงนั้นนะทุกคนนะพระอาทิตย์จะขึ้น แล้วก็พาดโรงเรือนไปซึ่งก็จะได้ประมาณแดดประมาณ 11 โมงแล้วหลังจากนั้นก็จะไม่ได้เพราะว่าติดตัวนี้นะคะ ติดร่ม ก็จะเป็นแดดอ่อนๆเพื่อที่จะกระตุ้นรากแต่ก็จะไม่ร้อนมากเนาะเพราะว่าเขาอยู่ต่ำแล้วก็มีร่มคลุม ก็ สู้ๆนะคะสู้ๆกันต่อไป ก็สำหรับคลิป ไม้ที่เนี่ยค่ะกลุ่มพวกนี้คือโดนหมดแต่โดนไม่หนักเนาะ ก็จะมีเนี่ยค่ะโดน ยาฆ่าหญ้า ก็ คืออย่างต้นนี้นี่ค่ะเดินเนี่ยคือความยอดเดิน เนี่ยค่ะสำหรับคลิปไม้ยอดเดินก็จะประมาณนี้นะคะ เผื่อว่า คือที่ทำไม้ใหญ่ให้ดูที่ถ่ายคลิปไม้ใหญ่ยอดเดินให้ดูเพราะว่ามันเห็นชัดเนาะเนี่ยค่ะ มันเห็นชัดดี นะคะ ถ้าทำไม้เล็กอาจจะไม่ได้เห็นความตรงนี้ชัดนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะขอบคุณทุกการกดไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามพี่นิกกี้ทุกแพลตฟอร์มนะคะพี่นิกกี้ farmpordeecactus สวัสดีค่ะ